สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนเมษายน คลิปนี้เรามาลุยดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงสิ่งสำคัญคือต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ ขอย้ำว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วย ในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยาจนถึง 16 ตุลา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลักอยู่ที่กันย์อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธจะจรอยู่ในภพมรณะทั้งเดือนเลย ชาวกันย์ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพกายคุณมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ไม่สบายนะ ระวังในเรื่องของปอดหลอดลมหลีกเลี่ยงที่มีฝุ่นควันมากๆ สุขภาพใจพอตัวเองไปอยู่ในภพมรณะมันก็คิดมากวิตกกังวลเบื่อหน่ายท้อแท้ แล้วอังคารเจ้าเรือนไปแจ้งผลอริด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนมากๆ ต้องต่อสู้ดิ้นรนมันจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไขเป็นระยะระยะ เรียกว่าแทบจะเป็นปัญหารายวันเลย แต่ว่าถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไร ขอให้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะ บางทีการเปลี่ยนแปลงนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน วันที่ 8 เมษายนดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุของคุณจะจรเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนิ เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยพันธุมันแปลว่าความมั่นคงมันแปลว่ารากฐานของชีวิต เพราะการเปลี่ยนแปลงของคุณก็จะพบกับความมั่นคงนะ คุณจะสามารถวางรากฐานให้ชีวิตคุณได้สำเร็จ คุณจะมีตัวช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองเพื่อนเพศตรงข้ามจะช่วยสนับสนุนคุณเรียกว่ามีเพื่อนคู่คิดไม่ต้องคิดอะไรคนเดียวไม่ต้องทำอะไรคนเดียว แล้วพฤหัสที่เล็งรักทำให้มีสิ่งดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะ เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆสำหรับชาวกันเนี่ยยังอยู่นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องจิตตกไปมากมายกว่านี้นะ พฤหัสเล็งรักคุณอีก1ปีเนี่ย โอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนความสำเร็จมีแน่นอนนะ ในเรื่องของการงานพุธดาวการงานก็อยู่ในภพมรณะ การงานคุณมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดเสียหายได้นะ หรือว่าคุณทำงานแล้วมันไม่จบในครั้งเดียวอ่ะ มันต้องมีเรื่องให้แก้นู่นแก้นี่ ช่วงนี้คุณต้องทำงานด้วยความรอบคอบ เพราะว่าตัวคุณไปอยู่ในภพมรณะ คนมันเบื่อเบื่อนะคุณ บางทีมันก็ ความใส่ใจมันอาจจะไม่เต็มร้อยเบื่อบ้างประมาทบ้างพลั้งเผลอบ้างมันก็ทำให้การงานผิดพลาดเสียหายได้ หรือในบางกรณีคุณก็จะโดนงานจานด่วนน่ะนึกออกใช่ไหมสั่งเช้าเอาเย็นสั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้อะไรประมาณนั้นน่ะแล้วเพื่อนร่วมงานเอง ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนสหัชชะของคุณด้วยเพื่อนร่วมงานก็อริแบบนี้บรรยากาศในการทำงานก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คุณเบื่อหน่ายท้อแท้ อาจจะอยากลาออกจากงานให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยแต่ดาวแบบนี้เนี่ยสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรืองานที่มีการแข่งขันสูงๆงานประมูลงานที่คุณต้องชนกับปัญหาโดยตรงคือแก้ปัญหาจบจ็อบนี้แล้วก็เริ่มจ็อบใหม่อะไรแบบนี้อันนี้ถือว่าดีนะคุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะต้องพยายามรักษาฐานลูกค้าเก่าเอาไว้หน่อยนะแล้วก็ในคำสั่งซื้อแต่ละครั้งอาจจะต้องมีการย้ำกันให้ชัดๆนะเรื่องเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไม่เป็นไปตามคำพูดได้เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบแล้วก็ดูให้ดีด้วย ในเรื่องของการเงิน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ จะจรอยู่ในภพอริตั้งแต่วันที่1เลยแล้วก็อยู่ไปทั้งเดือนเลยเพราะฉะนั้น เหมือนเรื่องงานนะค่อนข้างต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการเงินคือคุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะพอการเงินอยู่ในภพอริเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยอย่างที่บอกนะทั้งของตัวคุณทั้งของผู้ใหญ่ในครอบครัวเรื่องของหนี้สินการถูกหลอกถูกโกงเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยคุณไม่ควรไว้ใจใครนะไม่ให้ใครยืมเงินไม่ค้ำประกันใครเด็ดขาดเพราะมีโอกาสที่คุณจะเดือดร้อนภายหลังแต่ว่าอดทนแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะเดี๋ยวพอวันที่30เนี่ยดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณจรเป็นอุดในภพปัตตนิแล้วไปร่วมพฤหัสเนี่ยแล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคเพราะฉะนั้นนี่บอกให้กันชื่นใจนะเดือนหน้านี่คุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินแบบเต็มๆนะการเงินต้องหลั่งไหลเทมามีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่และพฤหัสที่เล็งรักก็เป็นตัวช่วยชั้นดีเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณผ่านได้แน่นอนเพียงแต่มันอาจจะมีเรื่องติดขัดเข้ามาบ้างเท่านั้นเองมีอุปสรรคมีปัญหาให้คุณต้องแก้ไขบ้างเท่านั้นเองอดทนแล้วก็ค่อยๆทำไปเนาะผ่านเดือนนี้ได้แน่นอน ในเรื่องของความรักตอนนี้ดาวพฤหัสดาวคนรักคู่ครองของคุณก็เป็นเกษตร1ปีจากนี้การสบายใจได้ในเรื่องของคนรักคู่ครอง คุณที่มีคนรักมีคู่ครองมีครอบครัวอยู่แล้วนะความรักก็จะกลับมาดีนะกลับมาคุณจะหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันช่วยกันสร้างครอบครัวสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงปัญหาอะไรอุปสรรคที่ผ่านมามันก็จะคลี่คลายไปหรือว่าคุณก็จะกลับมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้นส่วนคุณที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนดีนะตอนนี้ดาวปัตตนิเป็นเกษตรเขาบอกมีโอกาสที่จะได้พบคู่แท้คู่บุพเพ ที่จะมาเกื้อกูลกัน ดาวพฤหัสหมายถึงผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในระยะนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่นะ หรือว่าวัยต่างกันเยอะๆ แก่อ่อนกว่ากันเยอะๆ หรือถ้าเป็นวัยใกล้กันหรือเด็กเนี่ย เขาก็จะมีบุคลิกลักษณะแบบผู้ใหญ่นะ มีความสุขุม 1 ปีจากนี้เป็นโอกาสดีในเรื่องคู่ครอง ในเรื่องคนรักนะ ตัดสินใจพิจารณาได้ มีโอกาสที่จะลงตัว แล้วก็1ปีจากนี้เป็นโอกาสดีในการที่ชาวกันคุณจะสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงได้ เพราะอย่างที่บอกนะ ดาวพันธุหมายถึงครอบครัว หมายถึงบ้าน หมายถึงรถ หมายถึงรากฐานของชีวิต แล้วเป็นเกษตรในภพปัตตนิ แปลว่าคุณจะมีตัวช่วยชั้นดีเข้ามานะ ช่วยคุณในการสร้างฐานะ สร้างรากฐาน สร้างความเป็นปึกแผ่นในชีวิตคุณได้อย่างมั่นคงนี่คือภาพรวมของชาวกันในเดือนเมษายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า